บึงสีไฟเปลี่ยนไปแล้วนะครับคุณผู้ชมด้วยรูปโฉมใหม่แล้วก็ทันสมัยสะดุดตาด้วยสนามปั่นจักรยานครบวงจรที่ถูกใจคุณพ่อคุณแม่คุณลูกกันสุดๆนะครับเพราะว่ามีสนามจักรยานขาไถให้ลูกๆได้มาสนุกกันอย่างปลอดภัยภายในสนามจักรยานขาไถที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรสร้างขึ้นตามมาตรฐานที่ใช้ในการแข่งขันเลยครับ โดยสนามจักรยานที่บึงสีไฟจะสร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงสร้างสนามให้มีความกว้าง 10.28 เมตรแล้วก็ยาว 10.28 กิโลเมตรนะครับทางสมาคมกีฬาได้แนะนำให้มิสเตอร์ฮาวีผู้เชี่ยวชาญด้านการก่อสร้างสนามจักรยานจากสวิตเซอร์แลนด์มาออกแบบเลยนะครับ ส่วนกีฬาจักรยานขาไถหรือว่า balance bike จักรยานทรงตัวก็คือจักรยานที่ไม่มีบันไดให้ใช้เท้าถีบเคลื่อนตัวไปข้างหน้าแต่ว่าเด็กๆเนี่ยจะใช้ขาไถดันรถไปข้างหน้าแทนนะครับเพื่อเป็นการฝึกทรงตัวจักรยานเองก็มีราคาให้เลือกตั้งแต่หลักพันกว่าบาทไปจนถึงหลายพันบาทแล้วแต่คุณสมบัตินะครับเล่นกันตั้งแต่เด็กอายุ1ขวบ6เดือนไปจนถึง5ขวบนะครับโดยใช้ขาไถดันรถไปด้านหน้าครับแล้วก็ใช้มือจับแฮนด์บังคับทิศทางด้วยตัวเองเพื่อฝึกทรงตัวเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนและขาครับก่อนจะพัฒนาไปปั่นจักรยาน2ล้อต่อไป และจะยิ่งสนุกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับถ้ามาขี่กันในสนามจักรยานขาไถโดยเฉพาะที่มารองรับนะครับเพราะว่าวัสดุปูพื้นยางชนิดพิเศษที่เหมาะสมกับสนามเด็กแล้วก็มีความยืดหยุ่นของพื้นผิวรองรับแรงกระแทกแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีเวลาหกล้มนะครับจนเกิดเป็นการแข่งขันกีฬาเหมือนกับการแข่งจักรยานสำหรับผู้ใหญ่เลยครับ ซึ่งบรรดาผู้ปกครองก็พาลูกหลานมาขี่จักรยานขาไถเล่นกันอย่างสนุกนะครับบางครอบครัวคุณผู้ชมเขาส่งบุตรหลานเข้าแข่งขันกีฬาจักรยานขาไถกันอย่างจริงจังนอกจากสนามจักรยานขาไถครับยังมีสนาม BMX แล้วก็สนามจักรยานแบบปั๊มแทร็กนะครับให้ประชาชนตามกลุ่มวัยได้เลือกเล่นด้วยรวมถึงสนามจักรยานแบบลู่ที่สร้างขึ้นโดยรอบของบึงสีไฟครับเมื่อปั่นจักรยานจะได้ชมทิวทัศน์บริเวณรอบบึงไปด้วย สำหรับสนามจักรยานแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่าสนามจักรยานสรามจิตมงคลสุขเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อ 23 มีนาคมที่ผ่านมาครับ พื้นที่รอบบึงสีไฟคุณผู้ชมกว้างตั้ง 800 ไร่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็เขามีแบ่งเป็น 2 โซนชัดเจนคุณผู้ชมมีโซนที่เป็นเหมือนกับหาดทรายเพราะว่าเอาทรายมาถมเหมือนกับบรรยากาศชายทะเลด้วยแล้วก็มีโซนที่เป็นสนามหญ้าใหญ่ๆครับนักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดแล้วก็ต่างจังหวัดต้องไปลองเที่ยวกันดูครับ